มันมีของที่ดีแล้วก็ถูกเห็นกำลังฮิตเนาะเวลาเขาแต่งบ้านกันตัวนี้ 5,580 บาทเนี่ย 4,800 อุ้ย บ้านะอันนี้348 บาทค่ะทุกคน 2,280 บาท ทุกคนวันนี้อ้อมพาทุกคนมาช็อปเฟอร์นิเจอร์ and ของแต่งบ้านที่แบบอ้อมเพิ่งรู้เลยว่ามันมีของที่ดีแล้วก็ถูกแบบโอเคอาจจะต้องรื้อนิดนึงแต่ถูกกว่าแอปส้มทุกคนอันนี้คือเพิ่งรู้ของจริงวันนี้เลยพาทุกคนมาช็อปด้วยกันแต่ล็อกรถก่อน ไปเลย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 เข้าไปข้างในกันเลยตอนนี้อ้อมอยู่ที่ไทยวัสดุบางนาค่ะทุกคนจริงๆเขามีหลายสาขาที่ว่าหลายคนรู้อยู่แล้วแหละเวลาเราเข้ามาทั้งหมดทั้งมวลส่วนใหญ่ที่เราเจอมันจะเป็นอุปกรณ์ช่างของพวกช่างเขาส่วนใหญ่เพราะว่าเขาเป็นเรียกว่าอะไรเป็นลูกค้าหลักของที่นี่เนาะส่วนพวกของแต่งบ้านของอะไรอย่างของพวกเราอ่ะถ้าเกิดใครมาสาขาเดียวกับอ้อมนะบางนามันจะอยู่นู้นเลยทุกคนซ้ายสุดมุมสุดหลังสุดที่เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปกันนะตอนนี้มันเป็น anniversary คือครบรอบวันเกิด 12 ปีของไทยวัสดุเขามันก็มาถูกจังหวะแหละมันก็จะมีการแบบป้ายแดงขาวก็จะลดระดับหนึ่งถ้าป้ายแบบป้ายส้มป้ายแดงไปเลยอันนั้นก็คือลดแบบกระหน่ำ summer sale สุดๆซึ่งจริงๆมันลดหลายอย่างหลายอย่างแบบหลายอย่างเนี่ยสีทาบ้านลดราคาประตูหน้าต่างต่างๆนานาลดราคาแต่ว่าเราจะไปดูของแต่งบ้านไงทุกคนเราจะไปดูของแต่งบ้านกัน
I could wait 1,000 days.
นี่ซ้ายสุดหลังสุดนี่คือโซนของแต่งบ้านคือโซนเฟอร์นิเจอร์ทุกคนมาดูตรงนี้อะแต่คนก็งงเฮ้ยทำไมเขาวางหน้าตาของเหมือนเป็นโกดังเอาแน่สิทุกคนเราไม่ใช่ลูกค้าหลักเขาไง <laughs> เขาขายพี่ๆช่างเป็นส่วนใหญ่แต่ว่า owner อย่างเรามามันก็จะมีของที่แบบเฮ้ยถ้าเราดูดีๆนิดนึงอ่ะมันมีทั้งสวยแล้วก็ราคาดีดีมากๆดีอย่างเช่นตัวนี้เลย ไซส์2 เมตรนี่1 เมตรปึ้ง1 เมตรปึ้งเป็นตัว L อย่างเงี้ยให้ทายว่าเท่าไหร่ 6,800 บาทอ่ะ เนี่ย 6,080 บาทนะ6,080 บาททุกคนดูดิแล้วมันน่ารักด้วยนะเนี่ยดูดิ 6,080 บาทอะราคาดีมากเอาไปตั้งแบบถ้าใครมีห้องนอนไซส์ใหญ่ๆหน่อยเอาไปตั้งนั่งเล่นในห้องนอนตัวเองเอาซื้อกลับไปให้ป๊าดีป่าวะน่ารักนะถ้าอย่างตัวเนี้ยก็น่ารักเหมือนกันตัวเนี้ยเห็นกำลังฮิตเนาะเวลาเขาแต่งบ้านกันตัวนี้ 5,580 บาท เอาจริงๆเขาการที่แบบอ้อมชอบมากเลยการช้อปปิ้งแบบเหมือนพวกโกดังจานอะไรพวกเนี้ยอะไรที่แบบมัน <laughs> วางเป็นเหมือนเป็นโกดังเงี้ยเวลาเราลื้อดูดีๆเราจะเจอของดีราคาถูกทุกคนนี่เดี๋ยวอ้อมพาทุกคนไปดูตัวนี้ตัวนี้อ้อมก็ชอบ recliner คือโซฟาปรับระดับอะแบบเอนปุ๊บเอนเท้าเอนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนของที่ห้องอ้อมแต่ของที่ห้องอ้อมมันแพงมากใช่ไหมตัวเนี้ยเราสามารถแบบทุกคนมีโซฟาปรับระดับได้ ฮึบ เก๋ไหมทุกคนราคา 3,900 บาท เอาสิ เอาสิ เอากับเขาสิ 3,900 บาท แต่ถ้าอยากได้หน้าตานุ่มๆแบบนี้หน่อยก็ไม่แพงนะ เนี่ย 4,800 ฮะ ใช้ได้ปะ ใช้ได้เนาะ ราคาดีดีอ่ะ ตัวนี้ก็สวยทุกคน อันนี้ก็ประมาณ 2 เมตรเหมือนกัน ราคาเท่าไหร่นะ 7,980 บาท นี่ อันนี้ยังลดไม่สุดนะ แต่ก็จะใหญ่กว่าตัวแรกขึ้นมาหน่อยนึง ดิ เลิศสลวยสวยเก๋ ตัวนี้ 2,700 นะจ๊ะ งอกก่อนตัวนี้ 2,700 เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นบ้าง ชั้นนี้ไว้สำหรับคนเก็บของไม่พอ 844 บาท เอาเรื่องอยู่นะ นี่มาดูอันนี้ดีกว่า ทั้งเซตนี้นี่ค่ะทุกคน 2,470 บาท นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะได้ในราคา 2,470 บาท มีสีดำสีขาวให้เลือกนี่สีขาวอยู่ข้างบน อุ้ย บ้าน่ะ อันนี้ 348 บาทค่ะทุกคน อันนี้อ้อมก็เคยซื้อมาตอนแต่งห้องน้ำที่บ้านถ้าใครจำได้ แต่ว่าโดนราคาแพงกว่าเยอะเลยอ่ะ เนี่ย348 บาท อันนี้ถ้าไปวางในครัวสวยมาก 1,700 เป็นชั้นไม้นะฮะ ไม้จริงๆนะฮะ นี่ เนี่ยแล้วเราก็จะแบบผ่านโซนอะไรที่แบบเฮ้ย ไอเนี้ย เธอ พวกเธออะถามตอนที่อ้อมแต่งห้องนอนกันเยอะมากว่าเก้าอี้เนี้ยราคาเท่าไหร่ขอลิงก์ขอพิกัด อันนี้ที่ไทวัสดุขาย 528 บาทเองอะ แต่ไม่รู้เขามีสีขาวหรือเปล่าต้องลองมาดูกัน ไม่รู้ว่าแต่ละสาขาของมันเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยพวกเธอถามเก้าอี้เนี้ยฉันเยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆฉันซื้อจากแอพส้มจ้ะแต่ฉันได้มาราคาจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ไม่น่าจะถูกเท่านี้แหละ528 บาทอันนี้สวย อันนี้สวยเลยสวยแบบสวยเลยอันนี้สวยกว่าเก้าอี้ที่คอนโดอ้อมอีกว่า 1,390 1,780 สวยแบบสวยจริง อาจจะเป็นไม้ยางพาราทุกคนไม้พาราประสานที่บอกว่าสวยกว่าคอนโดอ้อมอะทุกคนคือจะให้สังเกตตรงนี้นี่ด้านหลังคือมันเป็นเก้าอี้ไม้ยางพาราเหมือนกันใช้พาราประสานเหมือนกันแต่ว่าของคอนโดอ้อมอะมันจะเป็นแบบมันจะมีรอยต่อของไม้อะเขาจะเรียกว่ารอยจอยรอยจอยเขาจะมันจะมีแบบ finger joint ก็จะเป็นแบบฟันปลาใช่ไหม butt joint ก็จะเป็นแบบตรงๆอันเนี้ยไม่มีรอยต่อเลยเนี่ยมันก็จะทำให้แบบเอ้ยเนื้อมันเรียบเนียนสวยอะไรอย่างเงี้ยในราคาตัวละ 1,390 บาทเอาสิ แล้วก็มีตัวนี้เมื่อกี้แอบแบบไปเห็นอันนี้คือเป็นการแบบช็อปในโกดังนะคะนี่ทุกคนเก้าอี้นี้ เนี่ย work ปะน่าซื้อให้คุณพ่อปะทุกคน 2,280 บาท เนี่ย วิ่ง เก๋เนาะสีขาวก็มีด้านหลังไป minimal กันได้เนี่ยเราก็จะมีเดินผ่านอะไรแบบนี้บ้างอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นของที่ มีตำหนิหรือว่าหลุด QC หรือว่าอะไรประมาณนี้มั้งไม่มั่นใจแต่ว่าถูกอะถูกแบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยอะ มาดูนี่ดีกว่าเป็นของแต่งบ้านแบบเล็กๆน้อยๆปกติอ้อมเป็นคนไม่ค่อยซื้อของกระจุกกระจิกแต่งบ้านนะทุกคน น้อยมาก อันนี้แอบมาโฉบโฉบ โฉบโฉบ ว้าย198 บาททุกคนดูดิ น่ารักเนาะอันนี้ถูกกว่าแอปส้มนะ ดูดิแล้วดูตรงนี้ดิน่ารักเนาะ มันจะไม่ได้แบบเป็นกลุ่มกลิ่นก็เอ้ยดูวินเทจน่ารักดีเชิงเทียน18 บาททุกคนซื้อไปเปลี่ยนหิ้งพระที่บ้านได้ ซื้อไปเปลี่ยนหิ้งพระที่บ้านกันดีกว่า อยากซื้อนาฬิกาใหม่เหมือนกันนะ นาฬิกาที่ซื้อจาก Shopee มันใช้การไม่ได้ <laughs> เศร้าเดี๋ยววันนี้ซื้อนาฬิกาใหม่ดีกว่า ทุกคนอยากจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้หลังปิดกล้องอ้อมมันได้อันนี้มาที่แบบจะมาเปลี่ยนกับอันนี้ที่สั่งมาจากแอปส้มทุกคนอ้อมได้มาราคาอันละ200 กว่าบาท290 กว่าบาททุกคนอันนั้นอะ500 กว่าบาทเดี๋ยวจะเอาสลิปให้ดูเลยโกรธมากใช้งานได้ไม่ถึงเดือนใช้ไม่ได้เลยทิ้งแล้วคือทิ้ง ชักโครก1,994 บาท เก๋เวอร์ เนี่ย ราวแขวนผ้า ราวแขวนผ้าพร้อมชั้นวางทุกคนดูลดจาก 1,290 บาทเหลือ384 บาท เพชรในตมปะทำไมเราไม่รู้ว่าไทวัสดุมีอะไรแบบนี้วะ โกรธมากเลยอะโกรธตัวเองอะ น่ารัก300 กว่าบาท น่ารักอะต่อของแต่งบ้านเขาก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปทางแบบวัสดุแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดใครที่กำลังจะทำบ้านอะน่ามาไหมก็น่ามาเพราะว่าชุดครัว built-in สำเร็จรูปก๊อกน้ำเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กคือมันก็มีรวมๆอยู่ในนี้ไงก็คิดว่ามันก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีเพราะยังไงแบบเวลาเรามาดูอะชุดครัวอย่างเงี้ยครัว built-in ต่างๆเงี้ยมาดูที่นี่ก็ได้บางทีมันอาจจะได้แบบราคาถูกอะลองหาโปรโมชั่นดีๆดูเทียบกันหลายๆที่ทุกคนเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ลดหมดเลยเดี๋ยวเอาไปดูทีวีจอใหญ่กันดีกว่าว่าทีวีจอใหญ่ของที่นี่
แต่พวกรุ่นเล่นอะไรเงี้ยมาดูกันเองนะ อันนี้อ้อมไม่ค่อยรู้เรื่อง 4K Android TV TCL
17,990 ตัวนั้น11,000มาอัปเดตราคาอะไรพวกนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ วิเซตนี้น่ารักจังเลยอะนี่ถ้าอยากได้เซตนี้เท่าไหร่เนี่ย ตู้นี่ทุกคนตู้นี่รวม top นี้ทั้งหมดนี้ 7,280 บาท เก๋อยู่นะแล้ว top มันเป็น top อลูมิเนียมด้วยนะ มาดูไฟกันบ้างดีกว่า ไฟนี้ก็ยังอยู่ใน cat ของแต่งบ้านไหม อยู่นะ นี่มีคนถามอ้อมด้วยนะที่บ้านอ้อมเปลี่ยนเป็นไฟซาลาเปาเดิมทีมันเป็นโคมแบบโคมแก้วที่เปลี่ยนหลอดข้างในแต่ตอนนี้อ้อมเปลี่ยนเป็นไฟซาลาเปาที่แบบเป็นไฟในดวงเลยเดี๋ยวเราจะไปสุดกันที่โคมไฟตั้งพื้นนะทุกคนเพราะว่าอ้อมยังไม่ได้มาดูเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้อ้อมได้จากแอคส้มมาก็1,000 กว่าเหมือนกันที่นี่ก็ขาย1,000 กว่าเหมือนกัน 1,280 บาทหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าดูแข็งแรงกว่าด้วยนะ เนี่ยพวกนี้ซื้อเป็นของแต่งบ้านได้ โคมไฟตั้งพื้นนี่วางทีหนึ่งมันทำให้บ้านดูแบบดูเปลี่ยน mood เปลี่ยนสไตล์ไปเลยเนาะ พอหอมปากหอมคอทุกคนทั้งแบบของแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์เนาะอย่าลืมนะถ้าใครมาไทยวัสดุบางนาเฟอร์นิเจอร์เขาจะอยู่ซ้ายสุดหลังสุดนะทุกคนแล้วก็พวกโคมไฟอย่างเงี้ยอันนี้อยู่ข้างหน้าเลยตามแต่สวยสวยราคาดีการที่ได้ของแต่งบ้านราคาถูกกว่าคนอื่นคือผู้ชนะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนที่อ้อมบอกไว้ว่า ราคาตามป้ายคือมันลดราคาอยู่แล้ว อันนี้อ้อมไม่รู้ว่าเขาจะลดตั้งแต่เมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าใครมาเนาะช่วงที่คลิป on เนี่ยเดือนมีนาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเดือนครบรอบ 12 ปี 12 ขวบของไทยวัสดุเขาพอดี เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโปรโมชั่นแบบว่า ถ้าเกิดทุกคนซื้อของแต่งบ้านซื้อของใช้ในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยครบ 5,000 บาท ทุกคนจะได้คูปองส่วนลด 500 บาทคืนทันที แล้วก็ยังไม่พอทุกคนต่อแรกได้คูปองส่วนลดคืน 500 บาทใช่ไหม ต่อที่ 2 ถ้าทุกคนซื้อกลุ่มสินค้าเพื่อบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ นานายกเว้นแค่พวกวัสดุก่อสร้างใหญ่ๆ หินปูนทรายอะไรพวกเนี้ย ทุกคนถ้าช็อปครบ 50,000 บาทถึง 79,900 บาท ทุกคนจะได้รับ gift voucher คืนทันที 1,500 บาท ถ้าช็อปครบ 80,000 ถึง 99,999 บาท ทุกคนจะได้ gift voucher คืนทันที 3,000 บาท และถ้าทุกคนช็อปครบ 100,000 บาทถึง 199,999 บาท ทุกคนจะได้ gift voucher คืนทันที 5,000 บาท gift voucher คือบัตรเงินสดนะทุกคน อันเนี้ยจะไปซื้ออะไรก็ได้ในไทยวัสดุเหมือนแบบเป็นตัวแทนเงินสดไปเลย แล้วก็ที่สำคัญยังไม่หมดทุกคนต่อที่ 1 ได้รับคูปองส่วนลด ต่อที่ 2 ได้รับ gift voucher ต่อที่ 3 ยิ่งสะสมมากยิ่งได้มาก สะสมยอดซื้อครบตามที่กำหนดค่ะทุกคน ทุกคนจะแลกรับบัตรเงินสดก็ได้ก็คือเป็น gift voucher เนี่ยแหละเหมือนต่อที่ 2 แต่ว่าเป็นคนละส่วนกันนะ คือต่อที่ 1 ได้ส่วนลดไปแล้ว ต่อที่ 2 ได้ gift voucher ไปแล้ว แล้วถ้ามันสะสมครบต่อที่ 3 อีกทุกคนก็จะได้กับ gift voucher เพิ่มอีก เออ เอากับเขาสิอ่ะต่อที่ 3 มีอะไรบ้าง สะสมยอดซื้อมาก ทุกคนก็จะได้ gift voucher คืน หรือว่าเป็นทีวี 85 นิ้ว หรือว่าเป็นทองคำหนัก 5 บาท มันได้คืนแบบ มันได้คืนเยอะแบบเยอะไม่ไหวแล้วทุกคน แล้วก็พิเศษสุดๆเลยก็คือสำหรับพี่ๆช่างค่ะ ถ้าเกิดใครเป็นช่างเป็นผู้รับเหมามาช็อปที่ไทยวัสดุค่ะ ช่วงนี้เดือนมีนาคม 2565 เนี่ยใน status แบบผมเป็นช่างครับ ผมเป็นผู้รับเหมาครับ ถ้าช็อปครบ 20,000 บาท อันนี้รับคูปองส่วนลดกลับไปเลยค่ะ 2,000 บาท เฉพาะเดือนมีนา 2565 นี้เท่านั้นนะ ทุกคนอย่าลืมไทยวัสดุทุกสาขาไม่ต้องมาบางนาก็ได้ อย่าลืมมาลองดูมันมีเพชรในตมอยู่เยอะมากค่ะ อันนี้ owner ใครที่เป็นแบบ end user เขาเรียก end user end user คือเจ้าของบ้านก็มาช็อปได้ของสวยๆ ราคาดีๆ แบบราคาดีกว่าแอปส้มอะเยอะมากๆทุกคนลองมาดูกันมาวันนี้อ้อมว่าอ้อมโดนเชิงเทียนหนึ่งอ้อมจะโดนราวแขวนผ้าอีกหนึ่งแล้วอ้อมก็จะโดนเก้าอี้ยกเยกไปให้คุณพ่ออีกหนึ่ง <laughs> ไปค่ะไป ไปแล้วค่ะทุกคน โอ๊ยกดติดตามกันไว้ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยกลับ